ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะโกคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะ ผืนนี้เป็นงานสามตะโกทอมือผ้าไหมแท้100%จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ เชิงบนล่างเป็นเชิงบายสีค่ะ แล้วต่อลงมาก็จะเป็นเชิงช้างค่ะพี่ๆค่ะ ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายดอกสี่กลีบค่ะพี่ๆท้องผ้าจะออกเป็นแดงเม็ดมะขาม ตัดด้วยลายเหลืองทองสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลย สวยงามมาก บายสีค่ะพี่ๆค่ะช้างเป็นช้างเลยค่ะ ท้องผ้าตรงกลางก็จะเป็นลายดอกสี่กลีบค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะพี่ๆอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ งานผ้าหนาทอแน่นค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆขามาต่อเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงาน3ตะโกคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆคะผืนนี้สวยงามมากลายนางสนมค่ะพี่ๆคะเชิงบนล่างบายสีค่ะท้องผ้าสีแดงเม็ดมะขามค่ะพี่ๆคะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะ3ตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนนี่เลยค่ะ ลายบายสีมาท้องผ้าด้านล่างค่ะ เป็นลายนางสนมสวยงามมากลายเด่นเป๊ะมากค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยผืนนี้งานผ้าหนาทอแน่นๆค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่3ค่ะ ยังอยู่ในงาน3ตะโกคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะ ด้านบนเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ ส่วนท้องผ้านะคะจะเป็นสีดำค่ะ ลายตรงกลางค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นลายดอกกระเจียวแซมด้วยดอกมะเขือค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากมาชมใกล้ๆเลยเชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยจ้ะท้องผ้าจะเป็นออกสีแดงเม็ดมะขามเกือบดำไปเลยนะคะพี่ๆค่ะลายดอกกระเจียวตรงกลางก็จะเป็นลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆค่ะคุณยายมัดลายได้สวยเด่นคมชัดมากๆเลยผืนนี้ค่ะ งานผ้าหนาทอนแน่นมากๆค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่4นะคะ เรายังอยู่ในงาน3ตะโกคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยอีก1ผืนค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนเป็นเชิงบนล่างเป็นสีแดงค่ะ ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นแดงเม็ดมะขามเกือบดำค่ะ แล้วก็เป็นลายโคมค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้พี่ๆท่านใดได้รับไปไม่มีผิดหวังค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มัดด้วยเหลืองทองค่ะพี่ๆค่ะมีระยะด้านบนด้วยค่ะ แล้วก็ลงมาเป็นลายโคมค่ะพี่ๆค่ะสีแดงเม็ดมะขามค่ะ เกือบดำค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่ 5 ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงาน3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆคะผืนนี้เป็นสีดำค่ะดำสนิทค่ะพี่ๆคะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายพุ่งเข้าบินค่ะเชิงบนล่างค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะเชิงบนล่างดำสนิทค่ะพี่ๆคะงานพุ่งเข้าบินสวยงามมากลายโบราณลายพุ่งเข้าบินค่ะพี่ๆคะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ